ครับสวัสดีครับเพื่อนๆกับ JibJib channel นะครับวันนี้นะครับจะมา บอกหรือว่าแนะนำนะครับสำหรับใครที่ใช้แอปนี้อยู่นะครับ Crypto Tab นะครับ แล้วใช้งานไม่ได้นะครับ Enable Mining ไม่ได้นะครับ ไปทำยังไงนะครับมีทางออกนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ขุดต่อไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ไปลุยกันนะครับมันจะขึ้นว่า update the app to continue mining นะครับเราก็ไปดาวน์โหลด Crypto Tab ตัวใหม่นะครับ กับที่ Google Play เลยนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดมาตัวใหม่นะครับ พอเราดาวน์โหลดได้ปุ๊บนะครับ เราก็จะ กลับมาใช้งานได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ไปดาวน์โหลดตัวใหม่มาเนื่องจากตัวเก่าขุดไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วแก้ยังไงก็ไม่หายนะครับ ก็ทำตามนี้เลยนะครับ ไปดาวน์โหลดมาเลยนะครับตัวนี้นะครับที่ pop-up เด้งขึ้นมานี้นะครับตัวโปรอย่าไปเอานะครับเสียตังค์นะครับไม่ฟรีนะฮะไม่ฟรี ไปดาวน์โหลดตัวนี้มาเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ไปเชื่อมต่อกับ ตัว VPN ของเขา ครับกับเชื่อมต่อกับ VPN ตัว CT VPN ตัวเดิมที่เราติดตั้งไปในตอนแรกนะครับที่เราใช้งานกับตัวแอปพลิเคชันตัวเก่านะครับ ตัว CT VPN ตัวนี้นะครับเข้าไปทำอะไรนะครับเข้าไป เชื่อมต่อสัญญาณนะครับให้เขาคุยกับแอปพลิเคชันตัวใหม่ได้นะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็กลับมานะครับกลับมาทำในส่วนของ การ ขุดต่อนะครับที่ แอปพลิเคชันใหม่นะครับ Crypto Tab ตัวใหม่นะครับ แล้วเราก็จะสามารถ ขุดได้เลยนะครับ ก็จะกลับมาทำงาน ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้ User Account เดิมในการขุดนะครับไม่มีปัญหาใดๆแต้มก็นับต่อไปนะครับจำนวนเหรียญก็นับต่อไปเหมือนเดิมนะครับ สามารถขุดต่อได้อย่างสบายนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เริ่มนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการติดตั้ง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์นี้นะครับ ไว้ใต้คลิปเลยนะครับคลิกเข้าไปดูแล้วก็ กดสมัครได้นะครับ กระเป๋า Bitkub สามารถเก็บเหรียญนี้ได้นะครับสามารถถอนเข้า Bitkub ได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้ใครยังไม่มีก็ขอฝากด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ถูกใจกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ครับกับ JibJib channel นะครับกับการหาเหรียญฟรีนะครับ กดเข้ามานะครับ2ชั่วโมงต่อครั้งนะครับกดเข้ามารับเหรียญกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับเดี๋ยวลิงก์แปะไว้ข้างล่างนะครับสวัสดีครับ